ครับ สวัสดีครับพบกับ YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ คลิปนี้ช่างต้อมแทรกเตอร์พามาเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ TD 5.100ครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ เปลี่ยน 50 ชั่วโมงแรกครับ ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันคานหน้า ก็น้ำมันดุมครับ กรองเครื่องกรองไฮกรองโซล่าครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันดุมครับ เราก็จะ หมุนครับ หมุนน็อต ที่เราเปลี่ยนถ่ายลงข้างล่างครับ อันนี้ก็จะเป็นกรองไฮครับ น้ำมันคานก็อยู่ด้านล่างครับ จะมีน็อตอยู่ครับ ครับ แล้วก็หมุนลงแบบนี้ครับ จะเป็นเบอร์22ครับ มาดูที่ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ครับ จะเป็นหกเหลี่ยมครับ ครับข้างในก็เป็นกรองเครื่องครับ จะมันเหมือนนะครับ ครับ เป็นกรองเครื่องครับ ช่างต้อมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ นี่หมดแล้ว ไปข้างนี้ครับ อันนี้ก็มาคนเดียวครับ อาจจะติดดินครับ ต้องแซะดินออกครับ ติดดินครับ แซะดินออกด้วย ใช้เป็นเบอร์22ครับ กุญแจก็ให้แนะนำใช้เป็น เหรียญข้างครับ หัวน็อตจะไม่เสียครับ เหลี่ยมน็อตจะไม่เสีย ถ้าเราเอาทางปากตายคันมัน จะเสีย เหลี่ยมน็อตครับ ครั้งต่อไปเราจะขันไม่ได้ เราต้องถ่ายดุมบอก สองข้างครับ ครบ50 ชั่วโมงเราก็ต้องถ่ายออกครับ เพื่ออาจจะเปลี่ยนของเหลวใหม่เนาะ เอาของเหลวเดิมออก ดีครับเดี๋ยวต่อไปก็จะถ่ายคานครับ คานหน้า ดินเต็มเลยเนาะ พยายามแซะออกเลยครับ นี่มันสิมาชนหม่องนี้ มันสิเป็นตาหมด
อ๋อ
แม่น มันแซะออกนำครับ เวลาใช้งานครับ เวลาเลิกงานก็ต้องแซะออกนำ แม่นบ่มันขึ้นมา เดี๋ยวซีลสิรั่วเลย เดี๋ยวตาหมด เดี๋ยวแซะออก เพราะมันเป็นดินเหนียวนำนะ เป็นทรายมันก็สิทะลุลง ดินเหนียวโอบไป เรามาดูน้ำมันครับ น้ำมันก็น้ำมันไฮดรอลิก คานหน้า คานหน้า น้ำมันเครื่องครับ น้ำมันก็ของ New Holland เลยครับ ครับ New Holland เดี๋ยวจะไปจะเติมคานหน้าครับ ไปก็จะปั่นน้ำมันดุมครับ เวลาเติมดุมก็หมุนล้อขึ้นครับ ให้รูน็อตอยู่ตรงกลางครับ ครับ ตัวปั่นของเรา ถ้าได้ระดับ มันก็จะไหลออกมาครับ ครับ ได้แล้วครับ ครับ น้ำมันจะไหลออกมาแบบนี้ครับ เติมขึ้นไปโค้นะครับ แล้วก็ขันน็อตเลย นี่ครับ ขันน็อตได้เลย ไปเติมข้างนั้นครับ ข้างนั้นก็เหมือนกันครับ เติมเหมือนกัน เติมลงเลย นี่ครับ จุดที่เราเติมครับ เวลาเต็มน้ำมันจะไหลออกมาแบบนี้ครับ ครับ จะไหลออกมาแบบนี้ ให้เราปิดไว้ ครับ ต่อไปเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะเป็นน็อต เป็นหกเหลี่ยมครับ จะแคบครับ อาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับ ดำปิ๊ดเลย หกเหลี่ยมก็เป็นเบอร์ 12 มิลครับ ครับ หกเหลี่ยมเป็นเบอร์ 12 มิลครับ ถ้าใครมีรถรุ่นนี้ก็เปลี่ยนเองได้ครับ เพียงแค่ท่านซื้อหกเหลี่ยม 12 มิลมาครับ สำหรับรุ่น TD 5.100 ครับ หกเหลี่ยม 12 มิลก็ครับ ได้เลย ต่อไปเราจะเปิดฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงเพื่อจะถอดกรองครับ เพราะว่าคาตัวนี้อยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกรอง เดี๋ยวเติมครับ ตรงที่เติมก็เติมตรงนี้ครับ อาจจะแคบๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ กล้องไม่ค่อยซูม นี่ครับที่เติมครับ เติมก็จะเติมตรงนี้ครับ โอเคครับ ต่อคลิปต่อไปครับ มาดูที่กรองโซล่าครับ กับตัวนี้จะเป็นกรองโซล่า เวลาเราไล่ลมเราก็ถอดเบอร์ 11 ออกครับ ที่บนเสื้อกรองครับ เสื้อฝากรอง ไล่ลมก็ไล่ตัวนี้ครับ ครับ ตัวนี้ นี่ครับ ผมไล่ตัวนี้ครับ ยกขึ้นยกลงแบบนี้ครับ ครับ ยกลงครับ เช็คไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยน้ำมันกระเด็นออกครับ ให้อากาศออกครับ ครับ ให้แต่น้ำมันมันพุ่งออกเลยครับ ถ้าน้ำมันไม่พุ่งออกแบบนี้แสดงว่าอากาศยังไม่ออกครับ ครับ พุ่งออกแบบนี้เลย ขันน็อตไว้ครับ เสร็จครับ ครับนี่ก็คือที่เติมไฮดรอลิกครับ นี่ครับ ที่เติมไฮดรอลิกจะอยู่ตัวนี้ครับ เป็นเบอร์13ครับ ครับ ดึงออกมาเลย เราจะเติมไฮดรอลิกอยู่นี่ครับ ครับ เวลาเราเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกครับเราก็ต้องเติมไฮดรอลิกเพิ่มด้วยนะครับ ก่อนเราใส่กรองไฮดรอลิกเราก็เติมใส่กรองก่อนนะครับเติมใส่กรองให้มันเต็มครับ เราก็มาเติมเลย โอเคครับ ก็ถ่ายดูเรื่อยๆครับ ทีละจุดไป บางครั้งอาจจะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเต็มที่ก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่า ทำคนเดียวครับ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ รถคันนี้ก็55 ชั่วโมงครับ จมไหมครับ แรงมากครับ จมไม้เลยครับ ใช่ครับเรียบร้อย ครับเดี๋ยวผมโทรบอกเขาแก โอเคแล้วครับ
ขันตัวไหนผมนี่
ฮะ
ขันตัวไหนผม
อ๋อ ลืมโอเคโอเคแล้วกันให้ โอเคครับคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องช่างต้อมแทรกเตอร์ด้วยครับโอเคครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ